รางวัลอะไร
ปีนี้คว้ารางวัลอะไรจ๊ะ
เอ่อ Girl of the Year ค่ะ เป็นปีที่สามแล้ว
สามปีซ้อนแล้วเป็นไงคะยังฮอตเหมือนเดิม
ดีใจมากๆค่ะดีใจมากๆค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะอันนี้อันนี้แฟนคลับล้วนๆเลยค่ะที่โหวตให้ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด
อืมรักษาความฮอตได้ยังไงคะสามปี
อันนี้หนูต้องขอบคุณแฟนคลับล้วนๆเลยค่ะ <laughs> ก็เอ่อขอบคุณที่แบบว่าเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้แบบว่าทำทุกผลงานออกมาให้ดี
อ่ะพี่ย่าคะล่าสุดเห็นไปทานข้าวกับพี่ณเดชน์มาเป็นไงบ้าง
อือฮึ ที่ตำแหลใช่ไหมคะ
ใช่
ก็เอ่อพี่ณเดชน์เอ่อกับแม่แก้วมีสาขาใหม่ค่ะ ที่แฟชั่นไอแลนด์อือฮึก็ได้ได้ไปลองลองทานส้มตำที่นู่นอร่อยดีค่ะ
คือมันเหมือนว่าว่าเป็นสยบข่าวหรือเปล่า
มันเหมือนเป็นการ เลี้ยง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนมีข่าวว่าเราสองคนไม่ค่อยเอ่อมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้อะไรเลยค่ะเหมือนเดิมใช่แค่ไปกินข้าวแค่แค่ไปลองทานอาหารที่เอ่อตำแหลเฉย
ได้เจอกันบ่อยไหมคะช่วงนี้
ๆอืมอาจจะไม่บ่อยเท่าเมื่อก่อนค่ะแต่ว่าก็ยังยังยังได้เจอกันอยู่ค่ะด้วยด้วยโฆษณาที่ยังถ่ายด้วยกันอยู่อือฮึ
พอมีภาพออกมาคนก็แซวเลยว่าแบบว่าทั้งสองครอบครัวไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ก็ก็เป็นสองครอบครัวจริงๆค่ะที่ไปกินข้าวกันก็ถือว่าเป็น
เขินไหมพอแบบเออเขาแซวกันหนักๆแบบนี้
ไม่ค่ะมันเอ่อไม่ไม่หรอกค่ะก็อย่างที่อย่างที่บอกอะค่ะคือเอ่อเปิดร้านใหม่ก็อยากจะมาไปสนับสนุน
ค่ะ เรียกว่าเป็นเรื่องปกติเปล่าคะ ทั้ง สอง ครอบครัวทานข้าวด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องปกติมากค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนก็กินด้วยกันบ่อยๆอยู่แล้ว
อืม
เหมือนตอนนี้เริ่มเปิดมากขึ้นนะคะสำหรับพวกเรา
No ก็เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมค่ะ
แต่ก็ใช้คำว่าครอบครัวไปทานข้าวกับครอบครัว
ก็ครอบครัวหนูกับครอบครัวพี่ณเดชน์
อืมเพราะว่าเห็นมีเลี้ยงสองรอบแต่ว่าอีกรอบหนึ่งมีเจมมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็มองว่าเออมันเป็นแบบว่าการไปสวีทกันแค่สองครอบครัวอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะ ไม่หรอกค่ะไม่ค่ะก็เอ่อตั้งแต่ปีใหม่ค่ะยังไม่ได้มีโอกาสแบบว่ามานั่งทานข้าวมานั่งคุยต้องเคลียร์คิวกันด้วยค่ะเพราะว่าทำงานด้วยกันบ่อยเลยพี่อากับเจมมาต้องมาค่ะ <chuckles>
อย่างล่าสุดเห็นพี่ณเดชน์ไปรับอุปการะน้องหมาใช่ไหมคะเรารู้เรื่องนี้ป่ะคะ
อ๋อ รู้ค่ะรู้ค่ะเห็นน้องเย็นเย็น
อืม
โดนแบบว่าตัวเงินตัวทองกัดกัดขาข้างหนึ่งหลุดค่ะก็เลย
อืม
เอ่อพี่ณเดชน์เจอก็เลยเอาไปเอาเอามารักษาแล้วก็เลี้ยงดู
หลายคนมองว่าชื่อเย็นเย็นมาจาก เอ็นวาย
ยายา
วาย เอ็นหรือเปล่า
โอ้ ไม่น่าจะใช่นะคะ <chuckles> ไม่น่าหนูว่ามันน่าจะเป็นชื่อแบบว่าแบบเอ่อตั้งแต่ตอนเด็กๆของเขามากกว่า
ได้ได้ได้
เรามีได้ถามพี่ณเดชน์ไหมคะว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเย็นเย็น
ได้เปล่า
ช่วยตั้งหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมมันชื่อเย็น
ไม่รู้สึก
เขาก็แซวว่ามาจากญาญ่านึกถึงญาญ่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆญาญ่าแล้วเย็นๆเหรอคะ อืม ไม่ ไม่น่าจะใช่ค่ะ
ส่วนตัวเรารู้สึกไหมว่าเออมันมันดูแบบว่ามันเกี่ยวกับชื่อเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่เกี่ยว ไม่รู้อะ
ญาญ่าจ๋าถามนิดนึงญาญ่าเคยได้ยินกระแสข่าวเรื่องเรามีปัญหาเรื่องการถ่ายละครเรื่องหนึ่งในโซนแล้วไม่ได้ต่อบทกับณเดชน์หรือเปล่าไอ้กับเจมส์จิหรือเปล่า
เอ้ย
อันนี้ อันนี้ได้ ได้เห็นอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
แต่ว่า แต่ว่า เอ่อ หนูถือว่าหนูเป็นคนที่ค่อนข้าง professional นะคะ ถ้า ถ้าแบบว่าทำงาน เพราะว่าเราก็อยากให้ละครออกมาดีค่ะ ก็เลยไอ้เรื่องไม่ต่อบทกันน่ะค่ะ ไม่ ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะหนูต่อกับน้องทุก
จริง
เหมือน
ครั้ง
จริงๆระหว่างการถ่ายทำมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำให้เกิดมีปัญหานี้ขึ้นมา
มีข่าวว่า
เอ่อ หนูว่า เอ่อ คนอาจจะคิดแบบนั้นด้วย ด้วยคาแรกเตอร์ของตัวละครน่ะค่ะ เขาไม่ชอบกันอยู่แล้ว
เหมือนมีข่าวว่าป้าแจ๋วก็แบบเรียกแบบไปเตือนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีค่ะ อันนี้ไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าอยู่ในกองก็คุยกันปกติอยู่แล้ว
เหมือนกระแสมันออกมาเรื่อยๆเลยที่ว่าแบบพระนางไม่เข้าขากันอะไรอย่างงี้
มันจะกลาย
เอ่อ <chuckles> ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าก็ตอน ตอนที่ทำงานตอนแรก ๆ เลยอะค่ะก็ด้วย
อืม
ด้วย ด้วยละครย้อนยุค เพิ่งเจอกันครั้งแรก มีปัญหานู่นนี่นั่นก็ยังไม่ลงตัวค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
หลังจากเกิดเรื่องเจมส์จิมีได้เข้ามาคุยอะไรกับเราหรือยัง
คุยบ้างค่ะ คุยบ้างค่ะ เออ
ต่างฝ่ายต่างซีเรียสกัน
ก็ก็
เออซีเรียส
ซีเรียสไหม
ขำ ๆ นะคะ
ได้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 
ขำ ๆค่ะใช่
พอมีกระแสนี้ออกมาก็หลายคนก็มองว่าเหมือนว่าละครเรื่องนี้เราก็ไม่ได้อยากเล่นกับเจมส์เท่าไหร่อยากเล่นกับพี่ณเดชน์มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ ด้วย หนูเป็นนักแสดงค่ะ หนูว่าทุกครั้งที่ได้เล่นกับ เอ่อ นักแสดงคนอื่น ๆ นะคะ มันก็ทำให้เราแบบว่าได้พัฒนาฝีมือไปในตัวค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ค่ะ หนูอยากเล่นกับทุกคนเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้
กลัวไหมว่าละครออกมาคนอาจจะไม่ได้อิน เพราะว่าเหมือนว่า มีกระแส มีกระแสกันมาตลอดอะไรเงี้ย
อืม เอ่อ เอ่อ หนูว่าอยากให้ทุกคนให้โอกาสมากกว่าค่ะ
อืม
ด้วย ด้วยตัวละครของญาญ่าแล้วก็ เอ่อ เอ่อ เจมส์นะคะ จะเป็นแบบว่า ตัวละครที่ไม่ชอบกันอยู่แล้ว แบบว่าแบบลึก ๆ ชอบกันแหละค่ะ แต่ว่าด้วยพฤติกรรมจะแบบว่ากัดกันตลอด ก็ต้องคอยเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
แย่ในกองนี่แบบมีแย่มีสนิทสนม
เอ่อ <chuckles> ด้วยธรรมชาติของน้องนะคะ น้องเป็นคนที่แบบว่า ใช้คำอะไรดีคะ
แกล้ง
เอ่อ
แย่
เอ่อ เป็นคนที่ชอบ ช ต้อง ต้องการความอบอุ่นค่ะ เพราะฉะนั้น <chuckles> เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าอยู่ในกองนะคะ จะ เจมส์ก็จะอยู่ข้าง ๆ หนูตลอดอยู่แล้ว
โอเคนะ
โอเคค่ะ
โอเคขอสกู๊ป